ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา รอมฎอนเดือนอันประเสริฐ
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดแก่พวกเจ้าแล้ว เช่นเดียวกับที่ได้ถูกกำหนดแก่บรรดาผู้ก่อนหน้าพวกเจ้ามาแล้ว เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ยำเกรง รอมฎอนไม่ใช่ชื่อของเทศกาลหรือธรรมเนียมใดๆ แต่เป็นชื่อเรียกเดือนที่ 9 ในปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินจันทรคติของอิสลาม เป็นเดือนที่สำคัญที่สุดของปี เป็นเดือนที่พระผู้เป็นเจ้าประทานคัมภีร์อัลกุรอานลงมาให้แก่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสนทูตของศาสนาอิสลาม เพื่อใช้สั่งสอนและเป็นเครื่องชี้ทางให้แก่มุสลิมทั่วโลก คัมภีร์อัลกุรอานได้ระบุว่าวันที่พระเจ้าประทานอัลกุรอานให้แก่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือช่วงวันที่ 26 ถึง 27 ของเดือนรอมฎอน มุสลิมต่างทราบว่านี่คือช่วงเวลาที่พิเศษที่สุด รอมฎอนเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุด คัมภีร์อัลกุรอานหรือพระวจนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นธรรมนูญสูงสุดของมุสลิมทุกคนได้ถูกประทานลงมา เป็นเดือนแห่งความเมตตา ประตูสวรรค์จะถูกเปิดและประตูนรกจะถูกปิด เดือนนี้ทุกคนควรทำความดีให้มาก ส่วนมุสลิมที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ต้องอ่านอัลกุรอาน เพื่อศึกษาถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์รู้ว่าการเป็นอยู่ในโลกนี้และโลกหน้าจะเป็นอย่างไร และจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง การอดอาหารในเดือนรอมฎอนเป็นส่วนสำคัญ แต่การรับประทานอาหารก็เป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กัน ก่อนและหลังพระอาทิตย์ตก มุสลิมจะรับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญร่วมกับครอบครัว โดยมีข้อบังคับว่าอาหารชนิดแรกที่ต้องรับประทานหลังจากถือศีลอดมาทั้งวันก็คือ อินทผลัม ตามด้วยอาหารหวานต่างๆ เพื่อชดเชยกับพลังงานที่สูญเสียไปจากการอดอาหาร ช่วงพระอาทิตย์ตกดินสามารถรับประทานอาหารได้ แต่ทุกคนยังคงต้องสำรวมและถือศีลอย่างต่อเนื่อง ไม่ปล่อยให้ตนเองมีความสุขกับการรับประทานอาหาร และผ่อนคลายมากเกินไป หากหลงใหลในรสชาติของอาหารและมีความสุขจากการรับประทานอาหารมากเกินไป การฝึกฝนตนเองที่กระทำมาทั้งวัน ก็เท่ากับเป็นการสูญเปล่า เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่จูงใจให้ผู้ศรัทธาทำความดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดือนอื่นๆ เน้นการบริจาคทาน หัวใจของทุกคนจะจดจ่ออยู่กับการแสดงความเคารพภักดี ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหันไปหาพระองค์มากขึ้น เรียกได้ว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอบรมจิตใจ เดือนรอมฎอนเราจะไม่ทำสิ่งไร้สาระ จะทำอะไรต้องระมัดระวังทุกการกระทำและคำพูด มิเช่นนั้นก็จะเป็นการถือศีลอดที่ได้แค่เพียงการอดอาหารเท่านั้นเอง รวมทั้งจะได้รับรู้ถึงความยากลำบากของคนที่ยากไร้อีกด้วย เมื่อสิ้นเดือนรอมฎอนแล้วจะมีการเฉลิมฉลองในวันที่ 1 เดือนซาวาล เรียกว่าอีดิลฟิตรีหรือวันอีดเล็ก การกำหนดวันที่ 1 ของเดือนคือการเริ่มต้นวันตามศาสนาอิสลาม เริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า และการกำหนดเดือนเป็นระบบจันทรคติ ซึ่ง 1 เดือนจะมี 29 หรือ 30 วันเท่านั้น ขึ้นอยู่กับเวลาที่ดวงจันทร์ใช้ในการหมุนรอบโลกครบ 1 รอบในเดือนเดือนนั้น การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเพื่อให้ทุกคนได้รู้ถึงความยากลำบาก ได้เรียนรู้อุปสรรคในการดำเนินชีวิต การถือศีลอดเป็นการปฏิบัติศาสนกิจเพื่อให้รู้จักอดทน อดกลั้นต่อความทุกข์ยากต่างๆ ด้วยความเพียรและสติปัญญา การถือศีลอดจึงเป็นการขัดเกลาจิตใจ ให้ผู้ที่ถือศีลอดได้มีสติหนักแน่น อดทนต่อความหิวโหย อดทนต่อความโกรธ ไม่ปล่อยจิตใจให้เป็นไปตามสิ่งเย้ายวนทางอารมณ์
سبحانك.